ชาวประเทศอ่อนนุชมีร้านแจ่วฮ้อนร้านดังฝากฝั่งลาดพร้าวเป็นของตัวเองแล้วเด้อนี่เลยจ้า
จึง นี่
ร้านเออแซ่บแจ่วฮ้อน มาเปิดสาขาใหม่ที่ซอยอ่อนนุช 21 ขอรับประกันความแซ่บความจัดจ้านเลย
ข
ขอเปิดด้วยเมนู signature แจ่วฮ้อนมันวัวเราสั่งมาเป็นเซตเนื้อรวมนะ
ชุด เรา
ในเซตจะมีเนื้อหลายแบบลายสวยๆแบบนี้เซตผักและน้ำจิ้มไข่ดองขอบอกเลยว่าเด็ดมากแนะนำก่อนกินให้เติมซอสเพิ่มความแซ่บแบบนี้
กับ ที่ แนะ
เอาเนื้อไปลวกแบบพอดี
นี้
กินกับน้ำจิ้มไข่ดองคำนี้คือนิพพานนัวๆมันๆเข้ากันสุดๆ
ความ
อร่อยแบบตะโกน มาต่อที่เมนูยำเราสั่งมาเป็นยำแซลมอนปลาร้าตัวแซลมอนคือสดเลยให้ดูความน้ำปลาร้าซะก่อนเข้มข้นแบบขั้นสุดรสชาติเปรี้ยวเค็มเผ็ดมาครบและเมนูที่ร้านแนะนำว่าห้ามพลาดตำแจ่วฮ้อนน่องลายนี่คือ
เรา ตัว ให้ เข้ม รส และ อัน
the best อร่อยนัวแบบขั้นสุด
อร่อย เต็ม
10 คือให้100 รสชาติมาเต็ม
รส
ส่วนใครสายดอง lover แบบเราห้ามพลาดปูม้าดองซีอิ๊วปูมาแบบฉ่ำสดเด้งดองมาได้รสชาติดีมากกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเลิศยังมีเมนูตัดเผ็ดเนื้อย่างปากเซ
ห้าม เนื้อปู ดอง กิน เนื้อ
นุ่มย่างมาแบบ medium rare อันนี้ก็อร่อยแนะนำจะเป็นของทงของทอดของกินเล่นต้องนี่เลยข้าวโพดทอดปอเปี๊ยะทอดกรอบเคี้ยวเพลินตัดเผ็ดได้ดีสุดๆ
หรือ ก็ ข้าว กับ
เป็นร้านที่เราพูดตรงนี้เลยนะว่าเขาทำรสชาติถึงทุกเมนูแนะนำเลยร้านเออแซบแจ่วฮ้อนสาขาใหม่ซอยอ่อนนุช
แนะ ร้าน
21 ร้านเปิด 4 โมงถึงเที่ยงคืนเลยว่ามันเออแซบจริง
บอก
PailongDo